สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศ สวยงามครับพี่น้องเนาะครับ วิว ทุ่งนาเขียวขจีครับผม ครับ ฟ้ากะครึ้มพร้อมครับพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มีแนวทางเลข ที่พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยหรือว่าขอมาเด้อครับผมครับอยากให้แม่มาวิเคราะห์เลขหรือว่าอยากจะเห็นแนวทางแม่รวมถึงเลข เพื่อนแม่ครับพี่น้องเนาะเลขเพื่อนแม่หรือว่าเลขหลักหน่วยครับผมงวดว่างหันกับกอดข้อกันครับ03ครับพี่น้องเนาะครับ เอาแนวทางตัวเลขแม่หนองบัวลำภูครับผมอย่าเผยอย่าพลาดเด้อครับผมครับเกาะติดไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่หนองบัวลำภูครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ได้เด้อครับผม ครับเอาพี่น้องชมวิวแบบ 360 องศาเลยครับผม เอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแม่หนองบัวลำภูกันเลยครับ
จ้า
แม่ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม ครับ
จ้า
กินข้าวไปแม่ครับผม
<laughs> กินแล้วกินกับซุปหน่อไม้
โอ้
แซ่บแซ่บ
ครับหมู่บ้านก็กินคือกันแม่
จ้า แม่นซุปหน่อไม้กินแล้ว
ซุปหน่อไม้
อาหารที่กินเปิดว่าเปลี่ยนเนี่ยเก่ามาเจ้า
อันมีหอดอัน หวานยังนอใบ ไผ่บ่ครับผม
แม่นบานไฟ
หวานไฟ
กินแก้ท้องแล้วพร้อม
ครับ หอมดี
จ้า
แซ่บเนาะแม่เนาะครับ
เอา จ้าเขาเลี้ยงเนาะญาติ FC ว่าเป็นคนเบาโดนแท้ว่าสิว่าเนาะ
เข้าเรื่องเด้อแม่ <laughs> ครับ
แม่ก็อยากขอโทษ FC นะคำว่าวิเคราะห์กับคำนวณเนาะมันก็ความเบาหลายอยู่ดีเนาะ
แม่นครับผม
แม่ว่า
ครับ ตามสูตร
ไอ้ นะมาหอดมือนี่เนาะ
ครับผม
เลขเมียอาจสิเปลี่ยนแปลงตัวจับมาหอดมือนี่เมียก็เริ่มมั่นใจ เลขเมียอาจสิสวนกระแสก็ได้หรือสิเมียนความเข้าเจ้าก็ได้จังเมียนสิเป็นผู้บ้างผิดก็ได้จริงๆนะ
ครับผม
เลขตั้งหลักของเมียนี่ยังอยู่เดิมคือ9328เนาะ
9328
แม่นเลขหลักหน่วยของเพื่อนคือของ FC หลักหน่วยเพิ่นก็ยังให้เมียมาตลอดเพื่อน FC หลักหน่วยน่ะ
ครับผม
เมียยังมั่นใจว่าเลขอยู่นี่แท้แน่นอนเขาสิจับถือคือบ่
โอ้ครับ ครับผม
มันมาหลักหน่วยนี่มา4570
4570
แต่เมียว่าเมียเบิ่งไงได้เลขงวดนี้
ครับผม
เบิ่งไงเราก็จับไง เสียงคอยวางสั่นเลขเมียเด่น5 กับ 9เมียนบ่
ครับผม
เมียเลยว่านับมาหอดมือนี่นี่ เก้านี่เริ่มสิบ่มีหวังแล้ว
ครับ
แม่น เพราะฉะนั้นนี่หาตรงมาเมียว่า
ครับหาในตัวเด่นแล้วครับผม
แม่นหาตัวเดียวเลยคันหานี่มันได้ไปอยู่หลักหน่วยแม่นบ่
แม่นครับผมไปอยู่กับเลขเพื่อนแม่
แม่นเลขตั้งหลักเมียบ่มีหาเด้บัดนี้
ครับผม
แม่นเมียจริงว่าไงแต่ว่าเมียอยากเว้าคนหนึ่งมันสิแม่นบ่แม่นเมียก็บ่กล้ายืนยันแต่ว่าสถิติที่เก่าเมียเฮ็ดมามันเป็นจังซั่นเมียเว้าได้ เมียท้าคนอื่นได้แต่เดี๋ยวนี้เมียก็เริ่มท้าบ่ได้คือกันมันสิเป็นความจริงบ่
ครับผม
เลขงวดนี้เมียว่าบ่สูงเกิน6
ไม่สูงเกิน6ครับผม
แม่น
ทั้งสองตัวป่ะแม่
เพราะฉะนั้นเมียว่า7 8 9นี่ คันมาเมียย่านมันมาอยู่หลักหน่วยหลักร้อยจังซี่แหม
ครับ
7 8 9นี่ สิบ่จับกันเด้เลข3ตัวนี่
โอ้ครับ
แม่นสิไปว่า7 9 7 8 8 9 8 7คือเมียบ้างไว้ก่อนนี่ ซักสิบ่ได้แล้วนะ
ครับผม
บัดนี้เมียเลยมาจับไอ้ว่า เลขหลักหน่วยเพื่อนนี่เมียว่า7ก็เริ่มบ่มีหวัง
ครับ
แม่น เพราะว่ากันเจ้าเลขตั้งหลักเมียไปเก็บจับในเลขตั้งหน่วยเนี่ย94บ่ได้95บ่ได้97บ่ได้90บ่ได้หมดไปแล้ว
ครับผม
อัน3ล่ะ34บ่ได้37บ่ได้30คันมักเอาได้เพราะว่ามันเป็นไปได้
ครับ
เมียจึงฟันให้อยู่ที่35ตัวเดียว
35ที่ไปจับกันได้ครับผม
แม่น24ก็บ่ได้25ก็บ่ได้27บ่ได้20บ่ได้
ครับผม
84บ่ได้เพราะว่า84 87นี่บ่ได้สิได้อยู่นี่คือ85กับ80
85 80ครับผม
แม่นคัน8มาได้นี่
ครับ
มานี่เมียเลยว่า84กับ87เป็นก็บ่ได้3ตัวหมุนข้างซ้ายมันมา874แม่นบ่
โอ้มาทั้งสามตัวเลย874ไม่จับกันครับผม
แม่น แม่นเมียจึงมั่นใจว่าเลขอยู่ตั้งหลักหน่วยก็ต้องมาเมียว่า
ครับ
บานี้เมียเลยห่วงในน้ำซีน่ะนะ เมียก็คิดห่วงในน้ำซีอยู่ค่ะมันเป็นไปได้น่ะนะ
อืม
คือเลขสิ้นสุดอยู่กลางเมียมันเป็นซีงวดก่อนนี่จำได้บ่ เมียว่า9009ล่าง เมียเลยเอามาตั้งว่า901233เป็นสิ้นสุดอยู่กลางเมีย
ครับ
3เกิดมันเป็น30น่ะ
เกิดล่างเนาะแม่เนาะ
แม่นงวดนี้เขาเอาศูนย์หลักล่างนั่นเอาศูนย์หลักหน่วยล่างมาตั้ง
ครับ
0 1 2 3 4ไปสิ้นสุดอยู่กลาง
โอ้4%สุดยอดกลาง
เมียการันตีเลยว่าเลขหาตัวนี้ไปทั้งบนทั้งล่างเพื่อเพอจับกัน เมียจึงว่าหาตัวนี้เมียว่า3นี่ควรไปจับหา จับ2บ่ได้จับ1บ่ได้ คันจับ0ตัวเก้านี่ได้นี่3นี่เลขในหาตัวนี้20บ่ได้24บ่ได้21บ่ได้เมียเป็นคอยว่าบ่ได้มันล่นไปเด้เรียกล่นน้องเมีย012นั่นไหม
ครับ 012ไม่จับกันครับผม
แต่ว่าแม่ตัวนึงจะได้นะ
ครับ
เมียจึงให้ยุติลางเมียไป40สิว่าเป็น04ได้
ล่าง40ไม่ใช่04ครับผม
แม่น คันมั่นใจว่าเมียมั่นใจว่าศูนย์สิมาอีกนะ คันศูนย์มาอีหลีนี่
ครับแม่
เป็นได้3ตัวคัน FC มาตัวอื่นเก่าไปถ้าดวงเมียบ่หลายเนาะ
ครับ0ไปจับได้แค่3ตัวครับผม
80 40 30เป็นตัวรองเพราะนี่แหละคันเลขติดศูนย์ตัวนี้
ครับ ครับ
คันเลขติดหาเมีย คัน7หาเมียก็ว่า ยากมีเปลี่ยนหาคันก็ยากคัน FC มาก็เอา เพราะว่าคันติดหาก็ได้3ตัวแค่7 5 8 5 3 5เท่านั้น
ครับ
เมียจึงฟันอยู่ที่35เนี่ย
เลขติดห้า
นี่ข้อมูลของเมียด้วยนี่
ครับ
แต่ว่าสิผิดสิถูกเมียก็บ่กล้ายืนยันเนาะเพราะว่าเมียก็เฮ็ดตามสูตรของเมียมาน่ะนะ
แม่นครับผมเลขมาด้วยกันได้เลขไม่จับคู่กันแม่ก็โอเคอยู่ครับผม ครับ
แม่นถ้าเลขไม่จับคู่กันเมียว่าค่อนข้างได้ค่อนข้าง 100% พุ่นละเนาะ
แม่นครับผม
แม่นคือ93 94 95จังซี่73 74 78จังซี่84 86จังซี่
75นี่ได้บ่แม่
สิบ่ได้เลยเด้01 02จังซี่
ครับ
10 12จังซี่สิจับกันบ่ได้เลยจังซี่แม่ แม่นคือหลักร้อยไปหาหลักร้อยไปหาจับหลักหน่วยจังซี่งวดนี้จัง82จังซี่ก็ยากเด้
012 ครับ
นี่ คือข้อมูลของเมียเนาะกันพวกมันแปดอีหลีเมียก็มาเปลี่ยนได้3ตัว ก็คือ80 85 83ถ้า83ก็เปลี่ยนหาเมียก็มาโอกาสบ่หลายเท่า80นึงสินะ
ครับผม ฟังไว้เด้อครับพี่น้องครับ
เมีย เก้าล่ะ เมียว่าเก้าไปยังก็บ่ได้คันว่ามันเก้าเก้าเมียว่าจังซี่เนี่ย
ตันหมดแล้วนะแม่
แม่น นี่คือเมียวิเคราะห์เมียยังยืนยันคำเดิมว่า01 2 3 4นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างผู้ใดกันหาได้ตัวใดแม่กันอยากตีทั้งบนทั้งล่างไม่จับหาตัวนี้
0 1 2 3 4
แม่น
ครับเลขติดครับผมบนล่าง
กันที่ให้ตัดหน่อยลงไปก็นั่นอีกคือเอา1กับ2ออกเหลือไปแต่0กับ4กับ3นี่
034
แม่นเมียว่าผู้ใดเอาตัวใดไม่จับนี่ที่ได้ทั้งบุญทั้งล่างเมียว่า เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่พลาดจักอยากไปทั้งบนทั้งล่างเผลอๆจับกัน
ครับ ได้ตัวเด่นๆมาจับใส่ครับผมพี่น้องเนาะ
แม่น
034ครับผม
แม่น
บนล่างได้เลยครับพี่น้อง
เมียก็ให้จังซั่นล่ะเมียก็ซื้อจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่เมียก็บ่ถือจักเที่ยดอกถ้าเว้าถึงก็ได้เนาะ
ครับ
เลขบ่สูงเกิน6มันสิแม่นบ่งวดนี้ต่อไป
ไม่สูงเกิน6ครับพี่น้องเนาะครับ
แต่ก่อนนี่เมียท่าได้แต่เดี๋ยวนี้เมียบ่กล้าท่าเนี่ย
<laughs> ครับเปลี่ยนไปหลายเลย
แต่ก่อนเมียท่าหมู่ได้แล้วว่าเลขบ่สูงเท่านั้นปานนี้จังซี่นะ
ครับผม
เนี่ยมันสิเมียนบ่ซั่นนี่เมียว่า
เอาลองพิจารณาเบิ่งไปน้ำแม่เด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่งครับ
คำนวณนะ FC นะคำนวณ
ครับณเวลานี้ที่ครับที่มักๆสุดๆนี่ตัวใดครับแม่
วิเคราะห์ แม่มักความเป็นไปได้สูงอีหลีแม่ว่า 35 คัน
35 ครับผม
35เลขที่ควรมาจับมันนี่ คือจังว่า58385 538จังซี่583 835จังซี่
อ๋อเลขมา
มันเป็นเลขขยันที่มานํกันนะแม่ว่า
ครับผม
ลองเบิ่งเมียก็เลี้ยงเฮ็ดอัน
ครับ
หลักร้อยอยู่อันก่อนมันแม่นอยู่เรื่องวันนี้มันสิแม่นบ่ซั่นนี่แม่ว่า
โอ้ครับ
เมียเริ่มเฮ็ดออกมาเบิ่งนี่นะ หลักร้อยมันมี2581เนี่ย
งวดนี้ป่ะแม่
มันสั่งมันสิได้บ่เมื่อก่อนมันได้
เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง
อะ
ลองเบิ่งครับผม2581เอา
มีของมูลหยังมาเมียก็เริ่มเฮ็ดเบิ่งน่ะนะ
สำเร็จล่าง ครับ เลขล่างแม่กับมักไปที่40ป่ะครับผม
แม่นความเกินไปได้ศูนย์อีหลีคือเมียว่าเลขบนเลขล่างเมีย ถ้าของมันแล้วเหลืออยู่บนกับ0กับ3ล่างก็เหลืออยู่0กับ3เนี่ยเมียว่า
ครับ
มันสิเป็นไปได้บ่งวดก่อนมันจะเข้าอยู่ด้วยเนาะ
ครับเลขล่อประกบ034เด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอา
แม่น
ครับผม
คันมันเข้าตามเมียบ้างไว้อีหลีนี่ต้องว่ากันได้อ FC เอ้ย
ครับ งวดนี้น่าจะได้เฮน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับผม
เมียก็จะภาวนาจังซั่นล่ะ
ครับ แม่นอยู่ครับแม่
แม่น
ครับ
เมียบ่เป็นว่าไอ้ FC ตัวนึงเมียซื้อตัวนึงเนี่ยเมียซื้อ35เลยเดี๋ยวนี้
ครับผม35835ครับผม ครับหลักร้อยแม่2581นี่แหละครับผม
แม่น คันบ่มีบุญวาสนามันถึงมันสิออกกองขาดเอาก็บ่ฮู้เนาะ
<laughs> งามอยู่แม่
เมียยืนยันให้ว่าหามาแท้ให้ FC หาใส่เอากันบ่มักของเมียเด้
ครับผม เลขเด่นหาเด้อครับพี่น้องบนนี่ครับแม่เด่นหา ล่างนี่ก็แม่ว่าก็ยังติดศูนย์อยู่ครับผม ครับเป็นได้คือ40ครับพี่น้องเนาะ4ก็ถือว่าเป็นเลข
แม่น
เลขในตารางเลขอยู่กลางครับผม เลขที่ว่าแม่เฮ็ดสี่เหลี่ยมครับผม
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
งวดก่อนเมียมองข้ามมันซื่อๆตัว
ครับ <laughs> มีหลายจุดนะแม่เนาะครับผม
แม่น
ที่รบกวนแม่ซ้ำนี่เด้อครับผมบัดนี้ ครับ
จ้าจ้า
เขามาเชียร์สี
เอา FC เอ้ย
นำเสนอแนวทางให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันครับผม ครับ
จ้าจ้า
เอาแม่อวยพรให้ FC นะครับผม
ไอ้ FC สุกๆมันๆเด้อเมียบ่ถือบ่หมันก็สร้างพอคันออกฟ้องขาดก็ขอให้ออกฟ้องขาดของ
<laughs>
FC จับเด้อแม่นๆเมียให้เมียก็คาดว่าจังซี่ล่ะจะว่าเมียถอวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์เนาะ
ครับ ครับผมกับวิเคราะห์เลขที่เป็นไปได้เลขกับเลขที่เป็นไปบ่ได้นะครับ พี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันครับผม
จ้า FC สุกๆมันๆ
ครับ ครับแม่ก็เช่นกันเด้อครับผมสุขูสุขคน
จ้าจ้า
ครับ สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผม โค้งสุดท้ายแม่น้องบัวครับพี่น้องเนาะครับเลขแม่ก็ยังว่างหลักไว้กับ9328ครับผม ครับแต่ว่าที่เพิ่นเด่นในคลิปแรกก็คือ9กับ5ครับพี่น้องครับไปชนกับเลขเพื่อนแม่ที่ได้มาครับผมหรือว่าเลขหลักหน่วย4570ครับพี่น้องเนาะครับ ครับแม่ก็วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วครับผมครับ3มาได้ก็ได้แค่ไปจับกับหาได้ครับผมครับก็คือ35ครับพี่น้องเนาะครับ8ก็จะเป็น85ครับหรือว่า80ครับผมครับ ในส่วนเลขรางครับแม่ก็เร่งไปที่40ครับพี่น้องเนาะ80แล้วก็30ครับ ในส่วนเลขที่ว่า แม่ ให้เลขเด่น3ตัวที่ จะมาได้เด้อครับผมมาได้แน่นอนครับพี่น้องเนาะหาตัวเด่นมาประกบ0 3 4ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องบนล่างครับผม ชุดนี้แม่ก็เลยเอาไปใส่ครับ หาครับพี่น้องเนาะก็คือ3ครับผม ครับ เอา เลขหลักร้อยของแม่กะเฮ็ดว่าล่องเบิงครับพี่น้องเนาะแม่คำนวณเฮ็ดหลักร้อยงวดว่าหันกับเขาอยู่ครับผมงวดนี้ได้2581ครับผมครับไปจับใส่กับ3หา ก็จะเป็น835ครับผมเป็นเลขขยันมาได้ครับพี่น้อง835นี่ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน งวดวันที่1กรกฎาคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ